อ๋อมสกาวใจหวดเต็มข้อถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ รับทรัพย์จุกๆเจ็ดหลักไปเลย ฉุดไม่อยู่แล้วจริงๆสำหรับความเฮงของนักแสดงสาวอ๋อมสกาวใจพูลสวัสดิ์ที่ล่าสุดได้เฮสุดเสียง แบบจัดหนักจัดเต็มเพราะเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่จนถูกรางวัลใหญ่หลายใบ โดยอ๋อมสกาวใจได้โพสต์ข้อความไว้ว่าหวดเต็มข้อ บอกแล้ววันนี้แม่รวยถูกรางวัลที่สี่ทั้งหมดสิบห้าใบ ในแอดกองสลากพลัสได้ หกแสน บาท ยังค่ะยังไม่หมด รางวัลเลขท้ายสองตัวหกสี่ในกองสลากพลัสอีกสิบใบ และลอตเตอรี่ซื้อจากแม่ค้าห้าใบได้ สามหมื่น บาท และรางวัลเลขหน้าสามตัวห้าใบกับแม่ค้าได้อีก สองหมื่น บาท และอื่นๆอีกมากมายเจ็ดหลักไปเลยไม่จ้างงวดนี้ เมื่อวานบุกไปหาคุณน็อตที่แอดกองสลากพลัสถึงที่วันนี้รวยแล้ว สงสัยต้องไปทุกวันละ แม่อ๋อมขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี น้องกระดิ่ง และเจ้าพ่อจอมทัพทุกคนที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ เลื่อนดูความปังนะคะ แอดกองสลากพลัส แฮชแท็กกองสลากพลัส แฮชแท็กอ๋อมแฟมิลี่ แฮชแท็ก แฮชแท็กจอมทัพบิ๊กเฟล แฮชแท็กลอตเตอรี่ แฮชแท็กลอตโต้ แฮชแท็กแฮปปี้ งานนี้แฟนๆต่างเข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกันอย่างรัวๆพร้อมบอกด้วยว่าอ๋อมสกาวใจ ทั้งเฮงทั้งปัง ถูกลอตเตอรี่แทบจะทุกงวดเลยจ้า ขอขอบคุณภาพอ๋อมสกาวใจ ภาพและแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ